ของน้องโชคนั่นเองคุณผู้ชมจำได้เนาะเด็กนักเรียนชั้นม.3 ที่น้องอ่ะถูกยิงเสียชีวิตในห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนคุณแม่ก็ยังคงคาใจกับสาเหตุการเสียชีวิตของน้องอยู่นะคะเดี๋ยวค่ะไปดูเรื่องราวนี้กันเพราะคุณแม่บอกว่าจะไม่เผาศพจนกว่าคุณแม่จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ คุณแม่ปวีณาค่ะมาพร้อมกับทนายความเดินทางมาที่กระทรวงยุติธรรมเรียกร้องขอให้เจ้าหน้าที่หาความจริงเพิ่มเติมมาเพราะว่าเมื่อวานนี้เข้าไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดที่สภ.บางบัวทองมันเหมือนมีบางช่วงบางตอนบางเวลาที่หายไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ ทางด้านทนายโป้งค่ะนายเกียรติคุณต้นยางก็เลยออกมาระบุเกี่ยวกับคดีนี้บอกว่าในห้องที่เกิดเหตุน่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิดมีเพียงหน้าห้องเรียนแล้วก็รอบๆโรงเรียนเท่านั้นโดยสามารถจับภาพช่วงที่น้องโชคเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ช่วงพักเที่ยงเล่นกับเพื่อนรวมไปถึงผู้ก่อเหตุตรงบริเวณรั้วโรงเรียนก็เห็นภาพอยู่นะคะจากนั้นภาพมันเหมือนตัดไปที่ช่วงบ่ายโมงอ่ะ น้องโชคเดินเข้าห้องคอมพิวเตอร์และสักพักผู้ก่อเหตุก็เดินตามเข้าไปเพียง6วินาที มีเสียงปืนดังขึ้น1นัดก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเดินออกมาด้วยท่าทีลังเลแล้วก็เดินกลับเข้าไปห้องอีกครั้งหนึ่งเดินออกจากห้องนำปืนไปให้รุ่นพี่นะคะ ทั้งนี้ทนายมองว่าถ้าหากบอกว่าเป็นปืนลั่นหรืออุบัติเหตุจะทำให้ปิดคดีเร็วเกินไปหรือไม่เพราะสิ่งที่เห็นมันเหมือนเป็นการเตรียมตัวมาล่วงหน้าการนำปืนเข้าโรงเรียนทำไม่ได้ง่ายๆนะคะในส่วนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้รับคำตอบใดๆเลยค่ะก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำความจริงให้ชัดเจนถ้าหากยังไม่คลายความสงสัยครอบครัวยืนยันจะไม่ชาปนกิจศพน้องโชคนะคะฟังเลยค่ะประธานชมรมทนายความจิตอาสาค่ะ
แต่ประเด็นที่เราสงสัยก็คือว่าพนักงานสอบสวนจะทำคดีให้เป็นเรื่องง่ายหรือเปล่า ถ้าสามารถจำหน่ายคดีว่าเป็นอุบัติเหตุก็ไม่ต้องทำการสอบสวนต่อแล้วอันนี้สิ่งที่เราสงสัยว่ามันไม่น่าใช่อุบัติเหตุ เพราะวงจรปิดที่เราเห็นน่ะมันน่าจะเป็นการตะเตรียมมา เพราะอยู่ดีน้องจะเอาปืนเข้าโรงเรียนเองไม่ได้ น้องก็คงต้องมีการไปหาปืนมาเป็นการเตรียมอาวุธมา น้องต้องคิดทำอะไรอยู่แล้ว ถึงมีปืนเข้ามาโรงเรียน
ที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะออกมาเปิดเผยเลยบอกว่าขณะนี้
งานเนี่ยเร่งตรวจสอบนะคะ
แม่ของน้องโชคติดใจ3ประเด็นด้วยกันนะคะก็คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุมาจากคู่กรณีหรือว่าปืนตกหรือว่าปืนลั่นซึ่งเบื้องต้นผลของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เจอว่ากระสุนทะลุท้ายทอยส่วนร่างกายเนี่ยไม่พบการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายใดๆนะคะในขณะที่ผลพิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดต้องรอจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีเขม่าวปืนที่มือของผู้ก่อเหตุหรือไม่ถ้าหากพบเขม่าวปืนนี่อันนี้ทางสืบสวนน่ะจะต้องมาวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็แรงจูงใจอีกครั้งหนึ่งถ้าหากไม่พบก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะรอนะคะคดีนี้ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8